สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์แม่บ้านของโรงเรียนอนุองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านกำลังมาครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาสัมภาษณ์คุณป้าพานลงของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ อ่า ตอนนี้เราอยู่กับคุณป้าเขาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อกาญจนาค่ะ พอดีเป็นแม่บ้านอยู่ที่นี่ค่ะ
อายุเท่าไหร่
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีครับ
แล้ว อะอ่าอะไรที่ทำให้ป้าเลือกที่จะประกอบอาชีพนี้ครับ
ก็ป้าชอบเด็ก
แล้วป้าเข้ามาทำงานที่นี่ได้
อ๋อ ป้ามาสมัครเพราะมีใจชอบ
แล้ว
จะประกอบอาชีพนี้
การเรียนสำคัญต่อการทำงานอย่างไร
สำคัญลูกเอาไว้เป็นประสบการณ์ชีวิตด้วย
และ
เสริม
แล้วการทำงานนี้ตรงกับสาขาที่เรียนไหมครับ
ไม่ต้องจำเป็นต้องตรงหรอกลูก ขอให้เรามีใจรักมุ่งมั่นก็พอ
แล้วแรงจูงใจในการทำงานจนปัจในปัจจุบันนะครับ
ก็มันก็
ไม่ใจคุณถอย
ชอบด้วยนะ หรือว่าป้าชอบ
ป้ามีปัญหาหรืออุปสรรคในการทำงานไหม
ก็มีอยู่บ้าง แต่ก็แก้ไขได้อะลูก ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ลูก
แล้วป้ามีวิธีการจัดการกับความเครียดในการทำงานของป้าหรือไม่ครับ
ก็ ป้าก็ใช้ว่างเวลาว่างออกกำลังกายกับเด็กๆ แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยเวลาทำงาน ก็จะทำให้เราเพลิดเพลินไม่เครียด
แล้วป้ามองเห็นความก้าวหน้าในอาชีพของป้าอย่างไร
ก็มองเห็นว่ามีมันก็ทางนี้เขาก็เปิดโอกาสให้ป้าได้เข้ามาทำจุดนี้ก็ถือว่าดีแล้วสำหรับชีวิตป้า
แล้ว ป้ามีข้อคิดอะไรบ้างไหม
ข้อคิดก็งานอะไรที่เราทำก็ตั้งใจทำให้ดีอะลูกเราก็ทำงานให้ดีที่สุด
ครับครับ
ใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำ